สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแรดแฟชั่น แล้วมาเล่นอะไรที่ปั่นปั่นปั่น ระดับ hard มานี่ดิระดับ hard อะอัพโอ้ โอ้ยผิดแผนหมด มูตายมู ไม่ได้นะ เฮ้ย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  มาได้แต้มจริงๆครับ โอ้ โห อุ้ยไม่โดนดิ โอ้ย ต้องกันด้วยก่อน ตอนนี้กันไปก่อน ตอนนี้ก่อนครับก่อน กันไว้ก่อนครับกันไว้ก่อน ไปก่อน มาไม่ถึง โดนโดน โอ้ อุ้ยไม่โดนเหรอ โดนไหม โอ้ยไม่โดน ไอ้ตอนออกอะ กูจะออกอะ ไปได้ กูขึ้นได้ ไม่ได้ โอ้ย ระดับ hard กูมาดิเวน ตัดหน้าดิออก วาย ดอกโคตรเลยว่ะเพื่อน ได้ละดีละ อีกโดนอีกดอกไหมอุ้ยกันไม่โดน คง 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 เฮ้ย อุ้ย เออ ช่วยดอกนึง รอด นี่มันคือแท็กซี่ ไอ้เดี๋ยว ไอ้ เห็นว่ากูก็รอดเหรอวะ ระดับ hard เหรอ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 ไวโร ระดับ hard เหรอไวโร มันต้องใช้ 10 ดอก มานี่ มานี่ กูจะพามันไปสวรรค์ พาเลย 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 คือมันพลาดเลย พลาดเลยนี่ ชิงชิงชางชิง เฮ้ย พวกมึง สวัสดีวัยรุ่น แต่ไม่วัยรุ่น เฮ้ย มานี่ดิ ไอ้ไก่ ไก่ที่สีฟ้า เฮ้ย เดี๋ยว มันอยู่ไหน เอ้ย เอ้ย What the อ๋อ กูไปวาร์ปโดนมันนี่ กูไปปราณนี้โดนมัน แล้วทำไมเกิดเหตุการณ์บั๊ก ซึ่งกูไม่ได้ตั้งใจให้เกิด โอ้ย สโลว์ได้นิดเดียว เหี้ย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ดูดขึ้นไปนี่กูได้นะ นี่แบบทำเกี้ยอะไรไม่ได้ เฮ้ย เท่ากันแล้วนี่ เอากี่เบอร์ เฮ้ย กันได้ดอกหนึ่ง กันได้ดอกหนึ่ง ใช่ ดู กันดู เออ ฟาดหน้าไปที อุ๊ย แม่ละตาย โป้ง อุ๊ย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ขอบคุณที่ช่วยครับ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณนะเพื่อน โอ้ นี่มันเจ๋งเจ๋งนี่ เจอกูบ้างเป็นไงล่ะเพื่อน น่าสนใจนะนี่ เฮ้ย เดี๋ยวลืมปรับอันนี้นี่ อาร์ตเป็นรีวีน เฮ้ย ถนัดเลย ไททันนี่ ไททัน โดบยาเพื่อน โดบยาครับ โดบยา ไอ้ เอ๊ะ กูมาแล้ว เฮ้ย ว้าว เจออะไรวะเนี่ย ซัดกันหมัดเลย เออ อะไรที่คือเจ้า เออ ซัดไปมา โอ้ ปังไป ว้า อุ๊ย ลอย อุ๊ย ไม่ อุ๊ย เกือบแล้ว เกือบ เออ ทำไมตอนกูเปลี่ยนสกินอะไรวะมันนี่ แล้วกูไม่ตาย เฮ้ย เป็นไปได้ไง เออ โดดไปใหม่ดิ อุลา อุลา ต่อยทิ้งไหม เดี๋ยวมึงโดนกูซัดหน้า กูซัดหน้าโคตรเลย กระเด็นไป โดนต่อยแบบ ต่อยไม่หยักเลย เออ คนมันเก่งกว่าเกิน ตาเจอเขา น่าจะต้องใช้หมัดแล้วล่ะ หมัด ซัดไปหนึ่งดอก น่าจะต้องใช้หมัดนะ เด็กหมัดว่ะ อุ้ย นี่มันไม่ได้นี่ อุ้ย ปักอีกแล้ว ไม่ ไม่ ฉันจะใช้จรวดค่ะ ช่วงนี้มันอัปเดตมาก็ดี ปล่อยโดน Fuck you, bro. ซัดไปหมัดนึงเป็นไงบ้าง It is Sparta. ซัดแม่ง ซัดแม่ง พุ่งไปซัดแม่ง ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลง โอ้ไม่มีคลิป ไม่ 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 กูลาก่อนละ อุ้ย นายมัน ล็อกกับล็อก คือถ้ากูล็อกใกล้ๆอะ ก็เท่ากับว่า ล็อกไป วาร์ปไปหนึ่งดอก อุ้ย ดึงระเบิด กูดึงระเบิด แล้วกูโยนระเบิด อีเวร มึงจะโยนระเบิดเหรอ เฮ้ย มึงด่านมึงเดียว บองแบ เป็นไงบ้าง เฮ้ย มันสามารถปรับอะไรได้เปล่าวะ ไปกดผิด ปรับให้ใช้ของเหมือนกันก็ไม่ได้ คุณปรับกับบิวแล้วมาใช้กับอันนี้ได้หรือไม่ โอเค เรามาลองกันครับ อุ้ย กูเป็นนักมวย ข้ามีคือนักมวย เออ อยากเป็นนักมวย แบบเล่นครับ พอแล้วหมัด ไอ้หมัดกับไอติมนี่แบบสู้โคตรยาก ถ้าเป็นระดับ โอเค เราจะสู้ได้ไหม เฮ้ย กูต่อยอ่ะ กูต่อยหมด กูเตะ โอ้ มาแล้ว เล่นมาต้น โอ้ เฮ้ย อย่าครับ อย่า ผมเจอยันกระหม่อม ยันกระหม่อม ยันกระหม่อมไปที เฮ้ย ได้เวลเยอะเหมือนกัน ยันกระหม่อม ยันกระหม่อม จะตายเลย ไปที ยันกระหม่อม เฮ้ย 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 ว้า ยันกระหม่อม เดี๋ยวเจอยันกระหม่อมโลก โอ้ มันตายกู Fuck you, bro. เออ เออ โฆษณามาบ่อยเหลือเกิน